พามาดูตะแกรงสแตนเลส XS สี่สิบสาม นั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณอยู่กับมิสอลิซาผู้หญิงขายเหล็กค่ะ
Now I gotta say goodbye. So now I gotta say goodbye.
แล้ววันนี้เหรอคะก็จะพามาดูตะแกรงสแตนเลส XS สี่สิบสาม นั่นเองค่ะ นี่เลยค่ะ แล้วเดี๋ยวคุณอลิสจะพามาดูนะคะ เมื่อเลือกใช้ตะแกรงสแตนเลสย้ำว่ามันจะหนาอยู่ที่ สาม มิลถ้วนนั่นเองค่ะ แต่ขนาดความกว้างของขนาดตาตะแกรงยังคงเป็น ยี่สิบสอง และความยาว ห้าสิบจุดแปด มิลนั่นเองค่ะ ส่วนความหนักล่ะคะต้องบอกเลยว่ามันหนักกว่าน้ำหนักเหล็กแน่นอนค่ะ เรายังคงใช้สแตนเลสที่ได้มาตรฐานนะคะ ที่เป็นเกรด สามศูนย์สี่ นั่นเองนะคะ ส่วนเนื้อผิวของสแตนเลสที่เห็นอยู่นะคะ ตัวนี้นะคะก็จะไม่ได้ขึ้นเงานะคะ ปกติเนี่ยงานที่เป็นสแตนเลสเนี่ยจะถูกเลือกใช้ในงานอุตสาหกรรม เช่น ร้านอาหารโรงงานนะคะ ที่จะต้องเรื่องของความ safety ที่จะแตกต่างกับงานใช้งานทั่วไปค่ะ ทีนี้มาดูนะคะว่าตัวตะแกรงสแตนเลส XS สี่สิบสาม ค่ะ ตัวนี้นะคะเดี๋ยวคุณอลิสจะพาวัดขนาดตัวตะแกรงค่ะ ว่าขนาดและความหนาจะได้ตามมาตรฐานที่พูดไหมนะคะ ที่เห็นอยู่นะคะก็คืออย่างคงบอกนะคะว่าขนาดตานะคะ center ถึง center ก็คือยังคงเป็น ยี่สิบสอง มิลนะคะ แล้วก็ขนาดความกว้างนะคะของตาตะแกรงอยู่ที่ ห้าสิบจุดแปด มิลยังคงได้มาตรฐานการปั๊ม เจ เอส นั่นเองนะคะ ส่วนการวัดความหนาของตาตะแกรงนะคะ หนาอยู่ที่ สาม มิลถ้วนนะคะ แล้วมาดูสันตะแกรงของสแตนเลสฉีก XS สี่สิบสาม กันนะคะ ก็อยู่ที่ประมาณ สามจุดห้า มิลนั่นเองค่ะ เพราะตัวสแตนเลสก็ย้ำกันว่าคือเกรด สามศูนย์สี่ แน่นอนค่ะ และก็ยังเป็นเนื้อ ทู บี นะคะ ก็คือมันจะเป็นเนื้อดิบๆนิดนึง แต่ยังคงเป็นสแตนเลสที่ได้มาตรฐานอยู่ค่ะ ส่วนใครอยากได้เทคนิคนะคะ ที่เอาไปใช้งานว่าจะใช้ในงานติดตั้งเหล็กตะแกรงสแตนเลสอลูมิเนียมต่างๆยังไงก็ต้องบอกเลยว่า inbox เข้ามาถามเราค่ะที่ ไลน์ แอดสยามเก้าเก้านะคะคงยึดที่พื้นฐานนะคะ ที่เป็น สอง ขนาดมาตรฐานนั่นเองคือ หนึ่ง นะคะขนาด สี่คูณแปด ฟุต หรือ หนึ่งจุดห้าคูณสาม เมตร หรือขนาด ห้าคูณสิบ ฟุตนั่นเองค่ะ ตัวนี้คือไซส์มาตรฐาน แต่ถ้าลูกค้าต้องการจะสั่งผลิตเป็น cut size เราก็ยินดีทำให้ได้นะคะ และกระบวนการงานผลิตของเรายังคงรวดเร็วในการสั่งซื้อภายใน เจ็ด วัน คุณจะได้รับมอบสินค้ากับสยามเพียเรตได้แน่นอนค่ะ ตอนนี้นะคะเรายังคงมีโปรโมชั่นในการจัดส่งด้วยนะคะ ถ้าลูกค้าสั่งซื้อครบ สองหมื่น บาท เรายินดีส่งฟรีในเขตกรุงเทพให้เลยค่ะ ย้ำกันอีกครั้งนะคะว่าสยามเพียเลสของเราคือ โโรงงานผู้ผลิตตะแกรงเหล็กฉีก แผ่นลายกันลื่น แผ่นเจาะรู รวมทั้งเรายังคงมีทีมสถาปนิกวิศวกร ไปดูแลท่านถึงหน้างาน เพื่อให้คุณได้งานที่ดีมีคุณภาพ เราสยามพิเลตพร้อมส่งมอบค่ะ สนใจอย่าลืมนะคะ ติดต่อเข้ามาได้ที่สยาม เก้าเก้า และเข้าเยี่ยมชมได้ที่เว็บไซต์สยามสตีลไทยแลนด์ค่ะ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe เพื่อรับข้อมูลข่าวสารที่ดีจากสยามพิเลตเรานะคะ ยินดีให้คำปรึกษาฟรีที่สยามพิเลต แล้วก็ติดตามได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท สยามสตีลไทยแลนด์